สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตทุเรียนแปลงนี้กันหน่อยนะครับ อายุได้ 2 ปีครึ่งแล้ว ก็ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นข้างหน้า ต้นเขาเริ่มโตมากแล้วนะครับ เริ่มที่จะโอเคแล้วนะ สังเกตดูใบนะ สีใบนี่เป็นสีดำ สะท้อนแสง นะครับ สีดำสะท้อนแสงหมายถึงแก่เต็มที่แล้ว นะครับ แก่เต็มที่แล้ว พร้อมที่จะปะทะลมหนาวในระลอกแรกได้ นี่ หลายๆคนเจอปัญหาเรื่องของลมหนาว ที่มาปะทะใบในรอบแรกแล้วทำให้ใบฝั่งทางเนี้ย นะครับ ทางทิศเหนือเนี่ยโดนลมตีใบ ตีฝั่งเนี้ยนะครับ แล้วทำให้ใบฝั่งเนี้ยร่วง ปีไหนที่ลมแรงๆอ่ะจะเจอลมฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งทางทิศตะวันตกอ่ะจะเป็นซันเบิร์น ฝั่งทางที่เนี้ยเราก็ต้องมีพืชพี่เลี้ยงเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมครับ มีกล้วยเพื่อที่จะบังลมไว้ เดี๋ยวปีหน้าก็เอากล้วยออกแล้วนะครับ จบแล้ว ฝั่งนี้ก็มีสวนยางบังลมได้นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ 100% หรอกนะครับ สังเกตดูใบนะครับ สีใบสวยงามมากนะครับ สีเขาจะท้อนแสง น้ำนะครับ อย่าขาดเลย ในหน้าหนาวครับท่านผู้ชมให้น้ำอย่าได้ขาดเลย วันเว้นวันได้ยิ่งดีนะครับ วันเว้นวันได้ยิ่งดี เรื่องของปุ๋ยทางใบจบแล้วนะครับ จบแล้วนะไม่ใส่อีกแล้ว นะครับใครที่ติดตามผมมานานๆจะรู้ว่าในช่วงที่เข้าฤดูหนาวผมจะไม่ฉีดปุ๋ยทางใบเพราะว่าช่วงหน้าหนาวไม่มีแล้วนะครับนอกจากแค่เชื้อราแค่นั้นเอง เรื่องการเสริมความสวยงาม ปุ๋ยทางบงทางใบหยุดแล้วเราเตรียมต้นพร้อมแล้วนะครับ นี่ก่อนเข้าหนาวคือเราพร้อมแล้วเห็นไหมดูใบ มันมีเหตุผลนะครับมีเหตุผลทำไมเราถึงไม่จะฉีดพวกปุ๋ยทางใบพวกอะไรในช่วงกลางหนาวอ่ะในช่วงเข้าหนาว คือสภาพอากาศมันค่อนข้างที่จะแห้งแล้งอยู่แล้วในช่วงหนาว มีหมอกเป็นกรดมีน้ำค้างเป็นกรด นะเวลาเราฉีดยา ฉีดปุ๋ยอะไรเข้าไปที่ใบนะฉีดพวกปุ๋ยเข้าไปที่ใบเนี่ยมันจะ พูดได้ง่ายก็คือทำให้ใบมันเป็นกรดมากขึ้นอ่ะกลัวใบมันจะเค็มปุ๋ยอะไรก็หลายๆอย่างนะครับใบไหม้อะไรเอ่ยอย่างเงี้ยผมก็เลย ตัดปัญหางดไปเลยก็ไม่ได้ทำให้ต้นทุเรียนเรา ขาดสารอาหารทรุดโทรมอะไรลงนะครับ ไม่ได้เป็นอะไรเลย ปกติด้วยซ้ำยิ่งดีด้วยซ้ำนะครับ ดูโคนใหญ่มากนะครับนี่เพิ่งให้น้ำไปลุงเลือดให้เมื่อเช้านี้นะครับ ดูต้นนั้น นี่เอกลักษณ์ของสวนเลยนะครับใครที่ติดตามมาตั้งแต่แรกๆ ปุ๋ยทางดิน ใส่ ได้ตลอดนะครับ ปุ๋ยทางดินใส่ได้เลยนะไม่เป็นไร แปลงนี้เดินสูตรเสมอ 15 เสมอบวกกับสลับไม่ใช่บวกนะครับ มันจะมีอยู่20 8 8 15 เสมอ 6 3 3 สลับเวียนกันไปนะครับ โอ้โหดูกิ่งข้างในดูใบนะครับ นี่สวยงามนะครับทุเรียนแค่2 ปีเอง เนี่ยเริ่มมีหมอกมีอะไรลงนะครับ ตอนเช้า ใบนะครับใบฝั่งทางทิศตะวันตกอ่ะ พยายามอย่าเพิ่งแต่งเขาออกเยอะ ไอเนี่ยคือบอกเลยว่าพยายามอย่าเพิ่งแต่งเขาออกเยอะ เราแต่งออกไปเยอะเนี่ยเดี๋ยวมันโดนแสงแดด นะครับแดดฝั่งทางนู้นอ่ะเผาลำต้นเผาอะไรก็ เป็นแห้งเป็นกระด้างไปเดี๋ยวต้นมีปัญหานะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบหรอก ใจเย็นๆเดี๋ยวเราได้แต่งแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวว่าไม่โตไม่ต้องกลัวว่า เราไม่ตัดยอดแล้วกิ่งจะไม่โต แปลงนี้ไม่ได้ตัดยอดนะครับยังโตได้เห็นไหม คือผมปล่อยให้ทุเรียนมันขึ้นตามธรรมชาติอะอย่างแปลงใหญ่ของผมนะก็ไม่ได้ตัดยอดนะครับก็ปล่อยธรรมชาติ เขาก็โตดีอยู่นะ เดี๋ยวไปดูต้นนั้นกันนะดูแถวฝั่งนู้น เมื่อก่อนฝั่งนี้เป็นสวนยางเนี่ยเขาตัดยางออกนะครับเขาโค่นยางออกเขาเพิ่งปลูกยางใหม่เข้าไป ต้นนี้เป็นขาของทุเรียนป่านะครับเอาทุเรียนป่ามาเสริม ไม่รู้จะโตทันกันหรือเปล่า ช่วงตอนนี้ก็ระวังเรื่องของแมงมะลีนะครับใครเคยเห็นไหมเป็นตัวหนวดตัวสี ส้มๆครับส้มๆลายๆนะที่หัวแข็งๆมีหนวดสองหนวดยาวๆฟันแล้วมันจะแทะยอดหั่นยอดนะครับ ระวังให้ดีช่วงนี้แหละช่วงที่เขาระบาดหนักเลย ยอดออกมาใหม่ๆสวยๆนี่โดนแทบไปหมดเลยนะ นี่ ไปเดี๋ยวข้ามไปดูโซนฝั่งมินิกันเผื่อใครที่ติดตามทุเรียนมินิกันอยู่ มินิเนี่ยอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับ พวกนี้นะครับ อายุได้2 ปีครึ่งเหมือนกันแต่ว่าพวกนี้เป็นต้นพันธุ์ที่ ต้นไซส์ปกติอะประมาณเท่าหัวเข่า นะครับเท่าหัวเข่าส่วนสูงมันนะประมาณเท่าหัวเข่าคือไซส์ปกติ แต่ต้นมินิเป็นตัว มินิอะตัวต้นถอนนะครับ สูงมี 2-3 ใบอะตอนลงปลูกนะครับ ตอนลงปลูกมี 2-3 ใบเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันแตกต่างกันเยอะไหม เนี่ยมาแล้วนะครับ ไหมต้นก็ ถามว่าได้ขี้เหร่ไหมก็ไม่ขี้เหร่นะครับนี่ ต้นก็สวยเหมือนกันนะนี่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ2 ปีครึ่งเหมือนกัน แต่ว่ามันเป็นต้นพันธุ์เล็กอะนะครับ เป็นต้นถอนเล็ก ถ้าเกิดจะเปรียบเทียบกันจริงๆอะอายุอยู่ในดินเนี่ย ลงปลูกในแปลง2 ปีครึ่งก็จริงนะ แต่อายุต้นจริงๆเขาน้อยกว่านู่นอะปีนึง อะ ตัวนั้นอะมันอยู่ในถุงเพาะชำอะเป็นเกือบปีอะนะครับ ตัวนี้อยู่ในถุงเพาะชำแค่ประมาณสัก 2-3 เดือนแค่นั้นเอง นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องให้ดูช้าๆ แดดแรงนะครับ เราเดินกลับดีกว่า โคกก็ขยายออกไปเรื่อยๆนะครับ ปีหน้าก็จะขยายออกไปอีก เอาดินที่ เห็นไหมครับที่เป็นตัว ตอยางอ่ะเราก็โกยดินเข้ามาเสริม ด้านข้างโคกไปเรื่อยๆนะครับ เสริมไปเรื่อยๆ ใบชุดเนี้ยถ้าเกิดปล่อยเขาธรรมชาตินะ มันจะใบใหญ่กว่านี้มาก แต่ว่าต้องเร่งแก่นะครับ โดยการฉีดแมกนีเซียมเดียวๆเข้าไป เพื่อที่จะเร่งให้มันแก่ทันลมหนาวอ่ะ ให้ลมหนาวมันลมหนาวแล้วระลอกแรก ให้มันปะทะกับใบแก่พวกเนี้ย ชนเลยนะครับ เอาใบแก่ชนนะลมหนาวไปเลย เอาใบอ่อนชนมันพังง่ายนะครับ มันโดนลมตีแป๊บเดียวมันก็ ร่วงแล้วนะครับเนี่ยเอาใบแก่แบบนี้ชนมันจะแข็งแรงดี หัวน้ำยังเป็นหัวเดียวอยู่นะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นยังเป็นหัวเดียวอยู่นะ ไปเดี๋ยวเรากลับ กันดีกว่านะครับ โอ้เดินนิดเดียวเหนื่อยแล้ว ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมวันนี้ผมมาอัปเดตทุเรียนแปลงนี้เพียงเท่านี้นะครับเผื่อใครที่ติดตามแปลงนี้อยู่นะอายุเขาได้2 ปีครึ่งแล้ว นะครับ2 ปีครึ่งแล้วปีหน้าก็จะซ้อมแล้ว ซ้อมเปิดตาดอกนะครับ เอาได้นะเนี่ยเอาได้เพราะว่าต้นมันไม่ได้ขี้เหร่เลย นะครับเห็นไหมต้นมันใหญ่2 ปีครึ่งก็จริงปีหน้า3 ปี4 ปีเนี่ยมันยิ่งจะ โอโตไวกว่านี้มากนะครับเพราะว่าใบเขาเยอะ นะครับโตไวกว่านี้มากกิ่งเกือบชนกันละ เดี๋ยว แปลงเนี้ยผมคิดว่าประมาณ5 ปีอ่ะ5 ปีน่าจะได้ผลผลิตเต็มที่นะ แบบเต็มที่เลย เพราะว่าแปลงนี้มันโตไวนะ โอเคครับก็วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ